วันนี้จะมาสอนวิธีใส่สัญลักษณ์ใน Excel นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มแรกก็เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะครับ แล้วเราเอาเมาส์ไปวางตรงที่เราจะแทรกสัญลักษณ์ ไปที่ Insert ถ้าเมนูภาษาไทยก็คือแทรก แล้วไปที่ Symbol หรือสัญลักษณ์ จากนั้นเรามาตรงฟอนต์คลิกหาคำว่า Winning สอง เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มันจะเจอ Winning สอง แล้วก็เลือกเอาเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่เราต้องการ เพียงแต่กดหนึ่งครั้งแล้วก็คลิกมาแทรก หรือ Insert แล้วก็ปิด แค่นี้นะครับ ในการแทรกสัญลักษณ์ใน Excel ขอขอบพระคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับ